สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง ทเวนตี้เซเว่น October นะ วันนี้ก็วันว่างครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Nestle ไอติมนะครับ มันคือไอติม Nestle นะครับ ของ เออของ Nestle แหละ เออ พูดอะไรเนี่ย ก็คือวันนี้จะมารีวิวนี้ครับ ชเนง Nestle โมจิ บราวชูก้า อันนี้ครับก็จะมาดูนะว่า อันนี้เพิ่งเห็นเหมือนกันนะ ว่ามัน ตอนแรกมันมีโมจิไข่เค็มเนาะ แล้วก็โมอีกอันนึงจะเป็นของ ของวอลนะครับ อันนี้จะเป็นของเนสเล่อีกอันหนึ่ง จะเป็น บราวชูก้านะ เดี๋ยวมาดูกันราคามันอยู่ที่ ยี่สิบบาท เดี๋ยวดูกันว่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวแกะให้ดู มาดูกันครับผม แกะมาก็จะเป็นอย่างนี้ ชึบ มันก็คล้ายๆกับอันที่แล้วนะ แต่อันนี้จะเป็นออกสีน้ำตาลหน่อย เนี่ยอย่างนี้ ไอ้ อ่ะฮะ แล้วก็ออกมา อันนี้ไปแช่ห้องฟิตไว้นะ มันก็เลยแข็งหน่อย หนึบ หนึบ นี่ มันก็จะมีแป้งนิดนึงเนาะ เออ นิดนึง เดี๋ยวฉีกให้ดูนะ ข้างในมันเป็นยังไง ข้างในเป็นอย่างนี้ มันเหมือนเป็น เม็ดบราวชูก้าอยู่นะ นี่ เออ แล้วชิมให้ดู เพื่อเป็นการเสียเวลา อันนี้ก็จะเป็นแป้งเนาะ อืม เหมือนกับชาไข่มุกอะ บราวชูก้านะ ที่เขาใส่กันนะ เป็น ชาไข่มุกบราวชูก้านะ ถ้าใครเคยกินนะ ลองไปลองดูอะ มันคล้ายๆกันเลย แต่ตรงไอติมเนี่ยมันก็อร่อยนะ ชอบไอติม อืม ลองให้ลองดูเม็ด บราวชูก้า เห็นไหม อืม มันก็เขินกับพวกชานมทั่วไปนะ แล้วก็มีแบบที่มันเป็นบราวชูก้าเหมือนกันเลย แต่อันนี้ราคา ยี่สิบบาท เป็นโมจิ ถือว่าอร่อยอยู่ครับ ระหว่างไข่เค็มแล้วก็อันนี้นะ ถ้าให้เลือกก็น่าจะกินอันนี้มากกว่านะ เพราะไข่เค็มมันก็ดูแบบเลี่ยนๆไปหน่อย อันนี้มันสามารถกินได้นะ ต่อเนื่อง โมจิ บราวชูก้าจากเลเล่นะ ถ้าสนใจก็ลองไปทานดูนะ ไปโดนดูนะ เป็นมังกรด้วยทำไมต้องเป็นมังกรด้วยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ซอส บราวชูก้า and เม็ดไข่มุก ใครสนใจก็ไปตามกันได้นะครับ ลองมาดู ยี่สิบบาท วันนี้ก็มา รีวิวให้ดูเฉยๆอะ ซึ่งจริงก็จะกินแหละ แต่เห็นแบบ เอ้ย มันมีอันใหม่ก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะ วันนี้ก็ ขอขอบคุณมากครับสำหรับคนที่เข้ามาในช่องผมครับ ก็อย่าลืมไปกินกันนะ อะไรดีๆเด็ดเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกนะครับสำหรับไอติมหรือก็ของกินนะ หรือไม่อาจจะเป็นช่องนี้จะเป็นช่อง vlog นะครับ อาจจะมีถ่ายอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยช่อง twenty-seven October นะ วันนี้ขอบคุณมากครับ ไปละ